อันเนี้ยเนี่ยปิกอัพแบบของรุ่นของมันเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ มันจะกรอบเหล็กมันจะมาแค่นี้
เปิดทั้งสองเปิดทั้งสอง
นะ มันจะเปิดมันจะเปิดหน้าออก
อ่า
แล้วก็ หงายมาข้างใต้มันจะมี pole สาม pole มีสามขั้ว มันจะมี single coil ข้างละข้างละตัว
ซิงเกิลคอยทั้งตัว
แล้วมันจะมีปั๊มเลยว่า SG หนึ่งพัน
อ๋อบอก
ที่ผมส่งรูปให้ดูนะ แล้วมี serial number ของกีตาร์อยู่บนปิกอัพด้วย เห็นไหมมีสี่ตัวอยู่นู้นนะ
มี serial number ของ
อยู่บนปิกอัพด้วย
อ๋อในรูปเหรอ
ในรูป
ยังไม่ได้
นะมันจะเขียนไว้อยู่เห็นไหมว่า SG หนึ่งพัน แล้วก็มี serial number ทีนี้ อันนี้อ่ะโอเค อันนี้ปุ่ม control เนี่ย นี่ volume tone volume tone
เอา เอาใหม่ดิ ไหน volume
นี่ volume tone volume tone
volume บน volume หน้า
อ่าสมมุติว่าเราดีดเราดีดตัวล่าง เอ้ยดีดตัวบน ดีดตัวบนงี้
ออกออก track ไหนปีกไหน
อ่า ตัวนี้
ปีกหน้าใช่ไหม
อ่า นี่ดีด
เสียง clean
นะ ถ้าเราจะหลีมันให้มันทุ้มแล้วก็นี่หมุน ถ้าเราจะเล่นเป็น single coil
ครับกด
เราก็กดปุ่มพวกไปทีมันกลายเป็น single coil
clean เลยนะ
เห็นไหม
sound ดีมากเลย
นี่ปิกอัพเดียวนะ
ครับ
นี่ขนาด single coil นะ
ครับ
คราวนี้
กดดู
ตัวล่าง ตัวล่างนี่ humbucking ถ้าเป็น single coil จะเป็นอันนี้ กดโป้งหนึ่ง
นี่เป็นตัว ตัวหลังเหรอ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นสองตัวพร้อมกัน เราเป็น single coil ก่อนทั้งคู่
ครับ
ก็จะเป็นทางนี้
clean clean
sound แบบ Fender single coil ตัวหน้าก็จะเป็นอันนี้ ส่วนถ้าเราจะเล่น humbucking
ครับกด
humbucking หน้า ถ้าเล่น humbucking หลัง แล้วถ้าเกิดเป็นรวม ก็จะเป็นงี้
อ่า เสียงเพราะกว่าตัวนั้นมากเลย
คนละอย่างแล้วมันหนา มันหนา มันใหญ่ มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูช่าง อ๋อนี่ อันนี้ช่างเหรอครับเนี่ย หืม ช่างทำอะไรครับ
ช่างเถอะ <laughs> หรือช่างมันนั่น
ช่างมันเหรอ เอาเล่นเพลงแจ๊สอะไรบาง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ขึ้นสายไว้นะ
เพลงให้ฟังหน่อย
อากาศมันเย็น เดี๋ยว อ้าวคราวนี้เราถ้าเราจะเล่น สไตล์นัวๆฟังสบายหู เสียงมันอ้วนใหญ่อะ
ครับ
แล้วถ้าเราจะเล่นแบบ บานาน่า
เอาเลยสันตนา
อืม
เอฟเฟกต์เหรอ ขอ
บานาน่า
Woman Black Magic Woman
อ๋อ ขึ้นไหนนะ
ติ๊ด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 